สวัสดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิเสนอเมนูผัดเผ็ดหมูนะคะ เอาหมูมาสับ แล้วก็เอามาลวนนะคะ หนังหมูค่ะ เอามาลวนก่อนนะคะ ตามด้วยพริกนะคะ นี่พริก เป็นพริกบ่เผ็ดนะคะ แล้วก็นี่ขิง แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นแพ็คนะคะ นี่เราสิเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแหน่นะคะ
เอาว่าไว้ตำ
หลังจากลวก ลวกเรียบร้อยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เตรียมเครื่องไว้จ้า ตำกระเทียมนะคะ อันนี้ใบกะเพรานะคะ เพิ่มเติมจ้า แต่อยู่หลังบ้านค่ะ ก็เลยบ่งามปานใดค่ะ แต่ว่าหอมหอมนะคะ เอากระเทียมมาใส่ไว้ในถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
มะเขือนำ
เราจะใส่บักเขือนำนะคะ เดี๋ยวบักเขือฝานค่ะ
แบบง่ายๆ
ทำหน้าที่ล้างบักเขือจ้า แล้วก็ฝานนะคะ นี่ฝานออก ฝานเป็นเฉียงๆนะคะ นี่
ยังบ่ดำก็หมดแหละง่าย
หลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เทน้ำมันพืชลงไปจ้ะ กระเทียมค่ะ
เดี๋ยวหอม
เจียวให้หอมนะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะ เอาสองช้อนนะคะ จะได้เผ็ดจัดจ้านจ้ะ เติมน้ำลงไปจักหน่อยนะคะ เพราะว่าหยัง เออ มันสิแห้งค่ะ ตามด้วย
น้ำตาล
น้ำตาลค่ะ ใส่หลายแหน่จักหน่อย สองช้อนค่ะ น้ำปลา
แค่นี้แหละแค่ละหมูใหญ่อยู่แต่ว่า
เทหมูที่ลวกเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะจ๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ
ไปหาข้าวเขียวเลย
ใส่มะเขือลงไปค่ะ
อย่าลืมบักเขือเลย
เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ
ก็ได้
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้บะเขือสุกค่ะ
ก็ได้
เติมน้ำห้องจักหน่อยค่ะสีแบบผัดเผ็ดนะคะ
อันนี้สุกชอบปะ คิดแบบกันสักนิด
ปิดฝาหม้อนะคะ รอให้สุกค่ะ เปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็คนค่ะ สุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่ขิงเข้าไปค่ะกับพริกหยวกค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าผัดเผ็ดนะคะ นี่ พริกไทย ผสมเข้าไปให้มันเผ็ดๆ แซ่บๆ กรุบกริบนะคะ
แสบเนาะ
ปรุงเพิ่มค่ะ ผงนัวค่ะ
นี่นะ
หลังจากนั้นก็เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า
ใบใบกะเพรา
ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะคะ นี่ค่ะ จบค่ะ อู้ผัดเผ็ดแบบ กลิ่นแรงมาก ผัดเผ็ดหมูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเทศต้องมาผัดเผ็ดหมูป่า
อืม
โอเคอ๋อเมนูเกี่ยวกับผัดเผ็ดหมูป่า โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปละค่ะ